มาพี่น้องวันนี้เฮา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ่อปิดแฟลชหน่อย
เอา
ส่องตาค่อย
เฮ็ดหยังกินครับ
แกงหน่อไม้เลยพี่น้อง ค่ะ เรากินข้าวอยู่ 4-5 โมง พอดีกินข้าวแลงพอดีเลย เบิดมื้อเท่าค่ำ ข้าจะไปหลอก
ดังอันนี้ย่างดีเด้ มันเฮ็ดใส่อันเตาถ่านย่างดีเด้พี่น้อง เอามื้อนี้เจ้าคือแกงหลายแต่ผิดปกติแท้มื้อนี้
ไม่ ข่อยมีอันเอื้อยข่อยมากินนำเนาะ
อ๋อครับ
ข่อยได้เอื้อยใหม่นะ ได้เอื้อยฮักข่อยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ข่อยเอาเราเป็นเอื้อยฮักข่อยก็ได้
พี่วันขายถ่านเฮานี่บ่
เอ้ย อาศัยเราละบาดนี้ ไปหน้ามาหลังก็พอได้มีคนเบิ่งหันเบิ่งนี่ให้ จะได้วางใจเฮา จังบ่ได้คิดนำของเฮาค่ะ
แม่นพี่น้อง
ไปใส่มาใส่
เพิ่นจักเพิ่นยังเก็บอีหยังดูพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่
เดี๋ยวสู้เฮ็ดสู้เยวันกินแซ่บๆเลยเด้อ
แน่นอน
เอาตอนนี้เด็ดผักพี่น้อง พี่น้องมาหน้านี่เนาะ ป้าเพิ่นได้อ้ายมาเล่นน้ำมันสู่อะไรมันแทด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 เพิ่นเอา เมื่อกี้นี่อ้ายคือยังจับอันนี้อยู่เล่น มันคือไปนั่งของเขาบัดนี้ เอ้ย เพิ่นเนี่ยแย่งซีนเลย เอาพี่น้อง
ใส่ยอดบักอื้อลงไป แกงใส่ผักขะแยง ใส่ยอดบักอื้อ ใส่เห็ดเฟืองพี่น้องจ๋า
แต่แซ่บมาก
จ้ะ
เอาเป็นไงแม่บัดนี้
ป๊าดเนาะ แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บแฮง
แซ่บเฮ็ดจังได๋แซ่บ เด้ เอาพี่น้อง แจ๊บ โอ้โห หอมหน่อยเนาะ
ขั้นตอนการ
ดอก โอ้ย จะมาคือลูกชิ้นเนี่ย เลี้ยวไป เอา วันนี้หาตั้งโต๊ะกินกันนะแม่เนาะ เอาพี่น้อง มา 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 เอิ้นเอื้อยมากินมานี่มา อุ้ย ผักเลยสิแม่ โอ้ เต็มเลยทางบนมาพี่น้อง เอาพี่น้อง
มาค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มากิน
มาเลย มาเลย ตกกวนมาเลยมา พอดีเอา
มาค่ะพี่น้อง มากิน
เออ
มีมดแดงไฟ
หมดมาได้ใช่นี่
ไปเข้าเอา มีหมดยาย มีหมด
โอ้โห ขอก่อน
แม่กิน
เบิ่ง เบิ่ง
อ่ะ นั่ง นั่ง นั่ง
แม่ไม่แกงเผ็ดออก
มีเห็ดบ่เบิ่งแม่ให้ชิม เห็ด โอ้ย ยัด
อ๋อ มันหมดมาแต่ใส่คือมาขึ้นกองเขา
เห็ด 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 เห็ดฟาง อุ้ย เห็ด อันนั้นพุทธยาย มดแดงไฟ สำนักยายมันสิกัดเจ้า เห็ดฟาง
เป็นตาหน่ายแท้ สิกินมานอกบัดนี้ แห้งหิวข้าวบัดแห้งมดแดงไฟมาเจาะพี่น้องจ๋า
เอาอดกินนะ เพราะมันเรียกคนมาเยอะ
เห็ดฟางเลยเนี่ย ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อน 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 ปรุง ปรุง ปรุงไว้ๆ แค่มาก็
เผ็ด
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
เผ็ดบ่
ผมมาอยู่กระเป๋าเงินล้าน
มาเด้อ ข้าวเจ้าได้นี่ ค่อยนึ่งนี่อ่อนๆได้
มันเผ็ดบ่
กินน้ำเนี่ย
มันเผ็ดลูก ไม่ลูกค่ะ แซ่บแซ่บ แกงใส่เห็ด มึงลูกมึง ไปบ่กินก็ไปข้างนอกไป
เช็ดเลยลูก กินเอาอื่นให้เขากินเยอะๆ เขาจะกินแกงใหม่ได้
เขามากินแกงหน่อไม้เด้อ เนี่ยเหรอ
แล้วเขา เอาบอกละเขา เอามา
กินข้าวเหนียวเหนียว
เอาก็เขาเจ้าเลย นอน
บ่แม่นข้าวเย็นนั่น
เพราะแม่งเขาเย็นเขาค่อยมา
เขามา ข้าวนิ่มแท้
นิ่มมาเลย
ข่อยเลยนั่งตะหมอบตะฟ้ากินมาแล้วเด้อ ขอข้าวตะหมาบ
เอาเลยนะ ตั้งหมดนะ
ขอสิกิน
พอแล้วนะ หมดแตงไฟ มันคือมีบัตรนี่โอ้ตายแล้ว อย่ามันกัดข่อย
มันเนี่ย มันเผ็ดบ่ลูก เผ็ดอยู่ เพราะเขาบ่กินเผ็ด แต่เผ็ดแต่แซ่บ
หัวดึงหน่อยกินน้ำ
มาแล้วเนี่ย
เผ็ดอยู่หักแซ่บสองคนกินคนละถ้วยเด้อค่ะ
มาจาก เอ้ย
คนละถ้วย
ปล่อยไปส่วนมัน
ไว้ลงไปได้หรอ
ถ้วยไผถ้วยมัน กินนำกันบ่ได้
ค่ะ
เพิ่นว่าโรคโควิดเพิ่นว่า
แม่จะว่ากับหามใกล้กัน หามว่าใกล้กัน
กินนำกัน มากินน้ำเพิ่นแต่กินคนละถ้วยเพราะว่ากันโควิดเพิ่นว่า
บ่วันหามว่าใกล้กันนะโควิดนะประหยัดเนี่ยคนเหม็นแก้ว เหม็นกี่ฟันปะนะ เออหยอกซื้อๆเด้อ
เพิ่นแกงแซ่บๆค่ะ แกงแซ่บเนาะจะเฮ็ดข้าวแซ่บอยู่
แซ่บบ่
ผัวข้อยมักรสนี่แหละ ข้อยเฮ็ดน่ะ ถ้าข้อยเฮ็ดกับข้าวข้อยใส่น้ำตาลนิดหนึ่งเพราะเป็นพิธี ผัวจนว่าให้ <laughs> บางทีลอยผัวใส่
มึงนี่
ข่อยหาใส่ ข่อยนะอันใส่อยู่ถ้าเป็นผัดเป็นทอดเป็นหยัง
อืม
นั่นอย่าง
นี่
หนูไม่เอาลูกมาทำอย่างนั้นลูก
ไม่เอาไม่ทำอย่างนั้นนะลูก เดี๋ยวตอนเย็นหนูต้องดูนะเนี่ย
ใช่
หนูต้องดูหนูนะ ลูกก็ดื้อดื้อค่ะ
เด็กน้อยผู้ชายจังซี่ล่ะ ขนาดมาหน้ายังดื้อ
เนี่ยหาเงินเลี้ยงสองคนนี่แหละค่ะ
แม่เขาขอ
เผาถ่านขาย
ธุรกิจมืด
ธุรกิจดำไม่ธุรกิจมืดธุรกิจดำค่ะ
เอาสิ
แม่
ค่ะ
น้องขอ
เพราะว่าอยู่ในเตาถ่าน
เอาข่อยไปเห็ดน้ำเด้อ
เดี๋ยว ช่วยแซลมอนเป็นเรื่องอยู่ เชิญสามารถเพิ่นไปเมืองนำ
เขาบอกทำโตค่ะ
เพิ่นไม่อยากเห็นเวลาขึ้นจากเตาถ่านนี่ บ่แม่นแบบนี้เด้อค่ะ
บริงานแบบนี้ติ
บ่งามแบบนี้เด้อ
<laughs>
ผัวเห็นผัวบอกว่าถ้าแม่นเขาเห็นเจ้าเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเขาบ่เอาว่าค่ะ
อืม <laughs> นึกเขาไว้วัน
แม่เอาน้ำมาให้แน่
เจ็บท้อง ประเภทอันนั้นมาให้ร้านแนะนำในเฮือนนั่น
เนาะ มันเผ็ดก็พอก่อนลูก
โอ้พ่อ
บ่อยู่ซ้ำ ไปเปิดไปลูกในตู้เย็นไป ไปเปิด
ในตู้เย็นบ่มีเลยตู้เย็นข่อยบ่มีหมองเมี่ยน อยู่ข้างหน้าเฮือนผมเขาไปเอารถลูกเป็นแพ็คนะดึงเอารถ
เป็นแพ็คนะลูกบ่มีอันน้ำเย็นเพิ่นบ่มีน้ำเย็นลูก
เพราะว่าตู้เย็นมันน้อยมันใส่ได้
ได้แม่ มีเด้อ ที่เรียนอยู่ทาง
น้ำกิน
นั่นนะที่ออกเป็นทางเดิน
เอาให้ลูกบ่
บอนสิแบ่งให้เอาอย่างไหนเจ้า
บ่ไปเอาเราเห็นบ่ลูก
บ่เห็น
แพ็คน้ำมันลูก
ใส่
บ่ได้กินดอก ใส่น่องง่ายกว่า
พุ่นพุ่นพุ่นกันนั่นน้องไปลูกไป
ไปเอาน้ำน่องนะไปเอาน่องนะไปลูกไปน่องสิออกข้างไปน่องสิไปจิ้มรถเพิ่น
เมื่อวานนี่แลนออกคนทาง
ใครอยู่ดอกนานๆรถมาที่แต่ว่าถามมากมาเร็ว เจ้ากัดพริกบ่
เอา นี่
ซ้ำนี่เขายังมาเผ็ดเลย
เอาละ
เออเจ้าบ่กินเผ็ดเพราะว่าเจ้ามีอันลูกเจ้าบ่กินเผ็ดเจ้าเลยเห็นมันกินบ่เผ็ด
เอา
บ่ได้ใส่จังหน่วย
โอ้ยสีเหลือง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เพิ่นเอาน้ำมาให้ค่ะเผ็ด อยู่เฮือนบ่กินเผ็ด
เอาหัวช่วยเนี่ยล่ะ นี่มา
เจ้าคือซื้อน้ำแข็งใส่กระติกจ้ะ
ยัง
เจ้าคือบ่ซื้อน้ำแข็งใส่กระติกไว้
บ่ยังอ่ะข่อยนึก
หึ
เพราะว่าน้ำกินเขาบ่กินน้ำเย็นแต่ข่อยกินกาแฟเย็น
อืม
แต่ว่าเป็นบ้าปะ ข่อยว่ากินน้ำเย็นน่ะมันเค็ดแขวข่อยเลยบ่มักข่อยกินอยากกินมันข่อยแก้กินเป็นแพ็ครส
ถ้าจะบ่แช่น้ำ
ข่อยบ่แซ่ มีแต่ไอ้เพชรแล้วอยากกินลักแซ่อยู่จะขวดสองขวดของเราค่ะ
อืม
ข่อยบ่กินน้ำแบบนี้
อยู่เฮือนผัวกินน้ำเย็น
มาแล้ว
พ่อไปให้อย่าพ่อ
ไปหาพ่ออ่ะ
โอ้ย
อืม
นั่นเด็
เจ้าเพชรแล้วเทใส่
อืม
เทใส่น้ำแข็ง
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเร็ว
เอาของมาเงิน
เอาพ่อไปใส่คือบ่แม่เบิ่งลูก
ๆพ่อไปใส่
จักเห็ดอีหยังอยู่ใส่
ว่าขวดน้ำมันเกลือนเนาะ เผ็ด
พี่น้องแซ่บเลย
แซ่บๆอ่ะเอ้าคือหมุนแล้วบัดนี้ลมพัด
แบต
แบตหมด
อืม
แบตหมดแล้วพี่น้อง
อ๋อต้องกำลังกินแซ่บแบตบ่มาเบิดตอนนี้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอาจับให้พี่น้อง <laughs> ที่แม่นเป็นตะลิตุน <laughs> แบตหมดให้มันจบคลิปนี้ก่อนพี่น้องแซ่บบ่ใหญ่
แซ่บ
โอ้ยจะเป็นอุปสรรคหลายเนาะนี่เนาะ
วุ่นวายนะ
เอากันนี้
เอาน้ำนี่ก็กินหลังไม่เอาเนาะเย่เนาะ
จ้า
ลากินลาบก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย